เด้อคนติดตามเด้อวิธีการเฮ็ดอ,อาหารลามของพาบูรุกโดนแซ่บแท้รดต่างจากมีกระเจ้าหนึ่งเด้อทุกคนอันนี้อาหารลามเด้อของพาบูรกุกโดกำบ้าู้ว่าไม่ยังมือนี่ก็เพื่อนได้กคยเฮ็ดอาหารลามนี่นี่กระบัง

กียดน้ำนมันนมิกกี้อดอนละนี่และ,และผู้เฮ็ดนี่ก็งามได้ผู้เฮ็ดนะอ,อ่กะเปรโ์โนนันกอ,อันนี้ลูกเล้านนี่นลกล้านีนี่นชุดลูกก็งามเอก นี่พวอพวกพวอได้หนิพวอในแห้งรอพวอรอกับรอกระเทินน like ี่บะเวลาเราอากกัเท่นี้พอจะมาเลยพอเยแล้ขมาอยากให้ทุกคนติดตามเด้อนี่สวามอนีนี่สวัวแต่ละเพื่อนของเผาอุกระโดนี่ บานตะโลนี่ข้าพะแนอาหารลามทุกคนสนันอยากให้คนอยากให้ทุกคนติดตามวิธีเ็ดอาหารลามที่ว่าแซบเป็นอาหารที่ว่าเอกลักษณ์เวลาเก็บเกี่ยวเข้าหน้าปีแล้วฮะนะปีเสบาวแล้วปีใหม่ปีใหม่ก็ต้องไปกินแบบนี้เลย จะหน่อยขาเจ้าปรุงแต่งได้จะหน่อยนี่ัน,นี้เจ้ยังซอยนี่เาอ่มัเต้วเาไนี่บเต่าไพนเต้าไพเต้าไ,ไ,ไกเาอยู่อยู่พีเลยเลยนี่เขบอนอนนอนอยู่พี่เลยนี่นั่นนี่แหละจังหวะฟาบกด็ดน,นอนกับเต้าไพ เวลาหนาวกับพิงไฟเลยนี่โอ้ตัวนี้เนี่ใบอืมใบตัวนี้ได้ดีหนึ่งช้องนี่ซ้ำเออหน่อไม้หน่อไม้กับบัตเตอร์เออสี่อย่างบ่สี่อย่างอันนี้เข้าเข้าอีกเข้าน้าเคียวบัตใบใครจะกีนตรวหนุกเจ็ดปลาท้อ อันนี้เป็นมากไม้เลยนี่ตัวนี้แล้วมันหอมนี่ยนี่มันมันน้องมันกรดักกันกระวานกระวานเกี่ยมะลัวดาเวียดเวียดนี่เอ้นนี่มากย้อยเออกว่าย้อยอ๋ออเมฮีลาวดาอานนีกว่ากระย้อยนี่ลือหัดย้อยมามะแคม์มะมะเต้แคร์มะอะไรกันล่ะเดี๋ยวยืนหน่อยกตั้งตั้งเลยมากระวาหน้อยมาบ่ ตรงนี้แล้วมันหอมมหอมหเ,เขาเฮ็ดปลาซาลา,าว์เขาเริ่มแล้วทุกคนจักอันนอันนี้เขาเอิญเอาไปซั่งอันนี้หอมขนาดนี้น,นี่แหละเว,วียดหันเอิญลักตะรอยนต่อมาสองร้อยเฮ็ดหมัดรอบครัวเลยนี่นะทั้งผัวทั้งเมียั้งอะไ,นไรนี่ไงสามาเขียด ตัวนี้เริ่มขั้นตอนสอยซีนไก่เดอทุกคน ไก่ก็ใกล้บ้านได้นี่นะไก่ลาดไก่แสบนะ,ละเลือกไหมเลือกมนก็นธรรมน,น,นะกินวยเลยตัวอาหารนี่เป็นอาหารที่ว่าสุดยอดของพาบรุกโดอเป็นอาหารล้ำม,มือนี่คือว่ามือพิเศษมีเคยมีกุยามาเฮือนทำแขกทำแขกตัอวอาหารแม่เมีนมี่กินปีละครั้งนะ ควรกินคูเมอร์ได้ทุกคนคือจะได้กิน,ดดกนเดนนะ็มันง่ายนะเป็นธรรมดานะอาหารพิเศษเด็กกป,ปีหนึ่งเท่าหนึ่งจะได้กินเป็นอาหารเอกอลักษณ์ของเาวาบรูอาหารนิยมถือว่าสุดยอดของเราเลยค่ะน,นี่แือว่าเฮดเปนมัดผู้ชายผู้หญิงเฮดเปนมัดนี่ แต่ว่าส่วนลนนี่กับผู้ยิงและช่วยเรียกเกี่ยวเบียกผู้ยิงทรายนี่ทรายเป็นผู้ซวยหลักๆก,กับผู้ยิงและทรายมีจะแจนเครื่องรำโบรนดอกมาเลยกผู้ชายน่ะเจงเครื่องในะตจันทะรับแคกแต่ผู้ยิงนะ่ะจันทรับแห่งกินอ ่กำลัง,งบอกมาฮุงเนอะถว่ากตบครัวนันกระหดตบครัวนี่ก็ะแ็ด่วาเมื่อนี้นี่เป็นมือพิเศษเนอะทุกคนเลนตัตองคขั้นตอนขั้นตอนผสมเลยเนอทุกคนนี่นาคือ

เจ้าเนี่ข้าวเจ้าเอ้างิต่ำมาไว้สะโอเคข้าวเจ้าเนี่ยข้าวเจ้ามาก่อนเลยนะมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วจะาวจ้ามาผสม Nhay cái, cái chào phụ nữ, mọi người khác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 , mọi người เดิเผากระโดแบบนี้เคยกินกันทุกคนตัดเรียนตัดโตัวข้าวเจ้ามีงานบอกตัวเฮ็ดปูหลังคาเลยอยู่มีงานบอกมีงานงานกินนึ่งมเชื่อนึ่งแม่กินตลอดได้มันกินตลอดอาหารนี่แหละเป็นอาหารเอี๊ยถ้ากินยากเป็นเสด็จกินแม่กินนะตัวอาหารพิเศษ อาหารเป็นเอาหารันเป็นของตอนนี่นราตนาพรอดกางฮาแงทุกคนเลยเป็นของตอนอาหารายมรสำคัญบ้านละอีกที่พระออดรเด็กกมุมามชื่อจ้าใส่มะเผ็ดแปลงรนีทุกคนพอแล้วก็อีละกาวทะเลาะแต่มาเศษนเสคในว่าแนวปรุงในคันเป็นซีนนีกต้องได้ปีก่อน จะเป็นนูจะเป็นไก่เป็นเป็นเพราะว่าถ้าพี่ก็จะเป็นดีรสชาติที่หอมทุกคนอ่เป็นน <c oughs> ัวสมัยตะกี้เนี่ยมันมีเป็นนัวลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ก็หมูกรอยกระบาดใช่เพิ่มเป็นนัวใส่อีกด้บ มะฮุงเออคือว <power> ่าการเฮ็ดมีหลักสูตรแต่ละคนมัจะขึ้กันนะตาวบโน่นล่ะอันน้ยหรือหอยเ่อบ่ไ้ใส่บ่โน่นหรือไอ่ยะบดใส่บ่ฮุงใส่มวยละลุมมวยมวยหลัโน้ยหรือหอยอ่อ เอเจกระไ้กระฮโต้น้ำมันเรลาดอกขาดซันขาดมังคุดขาดมเือรทุกคนเออทำไมลอยทำไมอ่ะตังวายวาคมวาคมนี่วายแนวไาเราละเอียมเออเะไกระบ้านจัมอลาไม่กันเนียเจอกับบาตมบานเาเร็จแรวผสมในขั้นตอนนี้ก็ถือม่ายัดขบังเลยเด้อ

ต่ปสิบห้องแป่ลำารแต่ปัญายิงนี่โดบ้านกระชากกระชกเปิดนะอย่าช่วยจะกระชากจอั่มยัยไ้องเมาเรยมนน่นกาเดยวไปอล่เียปกินน้ำมห่หมาเปเนะเ้กินลากินำซานี่ทัแ่อบห่วยหลาาเป่าเลอะเปล่าเปล่าเเสียหลานพ่อ่วยนมาแล

มันต้องมเรายงแช่เรายลูกอาจามันเน้ยอกเลยมนเด็ดคุกคนเลยเฉพาะต้นเผาบรูโดนูเด็ดแ้วแบบนี้ทวกนันเลม่าเลม่าเดินตัวหน่ะจแชะเดินต้นนะประมาณเชานาทีเลยตอนเาน้นเลยมูนะ่ะ ประมาณหึโมงคนสุ <irgendw carbono 3> anyway, ั่วโมงป้ายคนหนรือว่าประมาณชั่วโมงป่ายหรือว่าสองชัโมงนี่เป็นสิ่งทสุกกระบางหนึ่งในทุกคนรือว่าค่อยๆลามาว่าคันไทยแห้งลากกับยามันไหม่จากบังบ่ช่างช่วยกานนะจมาหยกตกตกตงเห็นแบบระวังระวังไปถ้าไผแห้งจะหน่อยนี่บางหนึ่งถือว่ากระบง กระบังนี่ไม่ก้อนแต่ว่าทางในบอท่านสุกนะก็เลยว่าเอาไปแบบจังหวะอ่อนๆแล้วก็มั่นพริกนั่นไหนเพื่อได้กินซองสมองเพืได้กินฝั่นเนื้อตองเอิญเนื้อทานในคณะชาติเลยจ้าวมาเลยอ่ะบุ้ย

นี่อาหารลามดเด้อนีเด้อช่วยพอมคุณโคโรนแล้วตุกตดก็กดไลแลดีพร้อมเสิร์ฟแล้วดิพร้อมกินเลยช่วยมาช่วยนีีเมูอม

กูนว่าเยอะนเจ็ดแปดเยี่ยมปอโอเคมาได้ทุกคนมากินข้าวเด้อไปเด้อเจ้าจ้อข้างใครเอาเลยโอเคมาได้ทุกคนกินข้าวเด้ออันนี้อาหารลาบพร้บุรุษโดอสำหรัุปเรียบร้อยแล้วนี่เจอหม้อปั่นเพล็กอีบอลปากกระไรอับ

Me <coughs> <coughs>

Ờ là nó không nhìn ra. Đây, để bờ. Đây, để nó xuống nữa. Để chút bánh nữa. Dạ hành.

Molla face one mang. I know bởi a fair hẳn hẳn yên nắng. Hẳn, may anh nói hân yên nắng, tuyệt vời, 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 tuyệt หนากบีอน่านาแอีปืดันนั้นเอีกตมันนำมเทเยแหลกาพูใหม่ยังำตอไปดูวยยมาเริ่มม่มันตันงชิงตอยมันหมดใหม่มาวิ่งแต่ังชิงตอยมันแหลกเหียวดยาจอไวเล่ชิงตยตุ้อาอินเขาบอ่าตเออมมันเออกปอยู่เนี่ยก็ไปเดอะกลับสัญญาจอด

我拿到，谢